ชอบกันไหนก็เชียร์กันเอาเองค่ะไปเลย
ไม่เป็นไรครับคุณพี่ลูกบอลโดนไม่เป็นไรแต่อย่าให้น้ำโดนเพราะว่ามันน้ำเค็มฮะ
ไปอีกหนึ่งเที่ยว
อีกครั้งหนึ่ง
ไฮดูชีจูเชีย
เย้ โอ้ ไฮถูถีจู้ชิวอ่ะ
对
โอเค มามา
骑住骑住球
ชี้พอ
骑住
ลืมตัวหนึ่งสองตั้งเช
เออ
ต้องขอประทานโทษด้วยครับ ลืมตัวไปปุ๊บลืมตัวไปปุ๊บชั่วขณะครับ
โอเค ท่านผู้ชมบอกว่างงงงงมาดูชุดนี้ดีกว่าค่ะกับความสามารถพิเศษนะของสัตว์ที่ขี้ระแวงกันเลย มาไปชมพร้อมกันดู Dolphin with Dolphin
One two three 再来四个，一二三四五六七八
จิ๋วซื้อไปเลยเอ๊
เกือบ10อ่ะ
นับ 1 ถึง 10เลย
วันนี้ คุณธิติรัตน์และเกียรติทุกท่านครับเรามี
ค่ะ
action พิเศษที่จะมอบให้ No, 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 you, yeah. Today we have special action for you. Okay, go. เชิญครับอย่าเพิ่งขับนะครับเคลียร์ทีหลัง
โอเค come on music
Everybody put your hands together, come on. แค่นี้เหรอ
เอ้ย
ขอบคุณครับ
I'm
มา
เห็นไหม
ก็ถือว่าเป็น อริยบทอีกแบบหนึ่งของโลมาสายพันธุ์เล็กหรือว่าพันธุ์นี้นะฮะเป็น
ใช่
Adagus dolphins นะฮะที่จริงแล้วไม่ใช่ปลาอย่างที่บอกเป็นสัตว์เลือดอุ่นเลี้ยงลูกด้วยนมหายใจด้วยปอดนะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
แสดงว่าวันนี้มีชุดเล็กแล้วเรายังมี
ชุดใหญ่
เอาละฮะเตรียมพร้อม
ใหญ่มาก
เตรียมพบกับความสนุกสนานความยิ่งใหญ่ที่เรียกได้ว่า